เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจ ในการออกกำลังกายด้วยเครื่องออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อ และลู่วิ่งยางสังเคราะห์ ณ ศูนย์บริหารร่างกาย หรือศูนย์ฟิตเนสเซ็นเตอร์ สนามกีฬาเนินขุมทอง เทศบาลเมืองควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ประธานชุมชน ประธานอาสาสมัครแกนนำสุขภาพเทศบาลเมืองควนลัง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด
ส่วนหนึ่งครับก็เป็นความตั้งใจของทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือสมาชิกสภานะครับเราก็พูดคุยในเรื่องนโยบายของสนามกีฬามาโดยตลอดนะครับก็วันนี้ถือว่าเทศบาลเมืองควนลังเราได้เปิดฟิตเนสนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ควนลังนะครับหรือว่าใกล้เคียงมาร่วมออกกำลังกายนะครับที่สนามกีฬาเนินขุมทองนะครับสนามกีฬาที่นี้นะครับมีอากาศที่สดชื่นนะครับเป็นธรรมชาติและผมคิดว่าจะเป็นที่ออกกำลังกายให้กับคนในควนลังนะครับได้ออกกำลังกายหรือว่ามาฟิตเนสนะครับตรงนี้ส่วนหนึ่งที่เราเพิ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับหรือว่าคนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับมามาออกกำลังกายนะครับมาสู่อากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับด้วยความตั้งใจของเทศบาลเมืองควนลังนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมออกกำลังกายกันครับ
สำหรับศูนย์ฟิตเนสเซ็นเตอร์ มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการให้บริการดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคคลทั่วไป สมัครสมาชิกรายปี สองร้อย บาท ค่าเข้าใช้บริการครั้งละ สิบ บาท กรณีไม่เป็นสมาชิกครั้งละ ยี่สิบ บาท สอง บุคลากรในสังกัดเทศบาลเมืองควนลัง สมัครสมาชิกรายปี หนึ่งร้อย บาท ค่าเข้าใช้บริการครั้งละ สิบ บาทกรณีไม่เป็นสมาชิกครั้งละ ยี่สิบ บาท สาม นักเรียน นักศึกษา ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สมัครสมาชิกรายปี ห้าสิบ บาท ค่าเข้าใช้บริการครั้งละ ห้า บาท กรณีไม่เป็นสมาชิกครั้งละ สิบ บาท สำหรับการสมัครเป็นสมาชิก สามารถสมัครได้ที่ สนามกีฬาเนินขุมทอง เทศบาลเมืองควนลัง โดยมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านอย่างละหนึ่งฉบับ และรูปถ่ายหน้าตรงจำนวนหนึ่งรูป ทั้งนี้ สนามกีฬาเนินขุมทอง เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ศูนย์ฟิตเนสเซ็นเตอร์ เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เต้นแอโรบิก มีเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา และโยคะ มีวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองควนลัง ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ถึง สองสอง ต่อ สามหนึ่งสี่